สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วกับ challenge สร้างกล้ามเนื้อลดพุง สามสิบ วันวันนี้ อี พี ที่ สิบห้า ในการ challenge ค่ะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดคอยเฮ็ดไปตามกำลังของเฮามื้อนี้ก็ challenge ยกดัมเบล ยี่สิบ ครั้งมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ สิบห้า ในการ challenge ค่ะพี่น้องก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ลดเองค่ะพี่น้อง เนี่ย ปีที่สามของการออกกำลังกาย แฮงมีตั้งแต่ขี้ไล่ไปหนาค่ะพี่น้อง โอ้สิบล้อใหญ่มาแล้วกะเข้ามา challenge กันเลยค่ะเฮ็ดผิดมั่งถูกมั่งก็เฮ็ดในแบบของเฮาโดยที่บ่บาดเจ็บก็พอแล้วค่ะพี่น้อง เราก็จะมา challenge บ่อยๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเอง แต่บางคนก็มาถึงก็เพราะว่าเราแก่บ้างละ หน้าเหี่ยวบ้างละ หกสิบแล้วอ่ะ จะให้มันเต่งตึงเหมือนสาวๆมันก็ไม่ใช่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปศัลยกรรม พูดนอกเรื่องแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามในช่องกะเฮากะสิเฮ็ด challenge บ่อยๆกะสิเว้าทั้งไทยทั้งลาวปนเปไปทั่วล่ะค่ะพี่น้องเว้าบ่ได้คือภาคใต้เราก็จะ challenge บ่อยๆให้กับสุขภาพตัวเราเอง ยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งต้องขยันออกกำลังกายค่ะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ